อ่าต้นเรื่องที่มันเกิดเกิดเรื่องดราม่าก็ครับผมมันก็ คือมันไม่อยากให้เกิดขึ้นอะเนาะมันไม่อยาก อ่าผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วครับผม ผมเห็นแล้วที่เข้ามาเนาะ อ่าเจ๊เอก พี่เอกเหรอครับพี่เอกรู้จักรู้จักไหมผมไม่เคยผมไม่เคยคุยกับแกนะเอ้ยเคยเปล่าไม่จำไม่ได้นะ เนี่ยฮะ ตอนนี้ตอนนี้เจ้าตัวมาแล้วเนาะเดี๋ยวครบห้าสิบคนเนี่ยผมพูดทีเดียวเลย มีตอนนี้พูดคุยกันก่อนได้นะพูดคุยกันก่อนได้ครับผม พูดคุยกันก่อนได้ อยากให้ทุกคน เอกลิก้าคืออะไร <laughs> เอกลิก้าคืออะไรครับผม อ่ะ อ่ะนะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเอาผมให้เจ้าตัวมาอธิบายต้นเหตุนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นต้นเหตุเป็นยังไงทำไมไปถึงอยู่ตรงนู้นอยู่นะตอนตอนนั้นได้แล้วก็จะได้รู้ว่าเขาต้องเอ่อจงใจที่จะด่าจริงไหมหรือแค่ร้องเพลงหรือมันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น ต่อจากนี้ ครับ ก็อยากให้คน ไม่เคยกินเลยครับมา นั้น ครับผม อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเรื่องครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเป็นคนยิงคำถามแล้วกันแล้วก็ จะได้ จะได้ให้น้องเขาพูดอ่ะ
อยู่ด้วยกันคนละครึ่งกล้องก็ได้
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
อ่า ทำไมอ่าผมขอยิงคำถามเนาะ ครับตอนนี้ขออ่านเมนไปด้วยใครอยากถามอะไรอยากถามอะไรถามได้เลยนะครับ เอ่อ เอาจุดเริ่มต้นก่อน
เล่าเล่าก่อนว่าวันนั้นเกิดจากว่าไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งของตลาด
อ่า
แล้วเดินผ่านหลังพี่เบียร์ลานหลังร้านพี่เบียร์ค่ะ แล้วพี่เบียร์ตะโกนมาขอบุหรี่ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปฉี่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเอาให้ อ่ะเราก็เดินกลับมาปุ๊บเราก็ไปเอาบุหรี่ที่ร้านแล้วมายื่นให้พี่เบียร์ แล้วเป็นจังหวะที่พี่เหมียวพี่เหมียว เขามีปัญหากับพี่เบียร์พอดี แต่ตัวหนูอะค่ะ หนูเดินเข้าหลังร้าน หนูก็คุยกับคนข้างๆมาด้วย แล้วหนึ่งเลยคือที่คำพูดที่ว่าป่วยก็ไปหาหมอ อันเนี้ยขอโทษค่ะ เป็นคำพูดที่หลุดมาจริง พูดจริง แต่ไม่ได้แสดงไม่ได้หมายความถึงพี่ชุดลายจุดพี่คนนั้น คือเราคุยกับพี่คนอื่นมา
อ่ะ
ข้างหลังร้านก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะพี่เบียร์ก็คิดว่าหนูตัวหนูพูดกับเขาหนูก็พี่เบียร์ก็พูดกลับมาในไลฟ์สดในคลิปของเขาว่าใช่ป่วยก็ไปหาหมอแต่หนูคิดว่าหนูไม่ได้พูดกับพี่เบียร์ หนูคุยกับคนอื่นหนูก็เลยไม่ได้ตอบอะไรกลับอันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันไปทำให้รู้สึกไม่ดีขอโทษค่ะขอโทษครั้งที่หนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหานะคะเบียร์ไปมีปัญหากับเขาเอง
อ๋อใช่หนูไม่รู้หนูไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้จริงๆเพราะว่าจังหวะที่หนูเดินเอาบุหรี่ไปให้เนี่ยเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่เบียร์กับลูกค้าพี่คนนั้นอ่ะกำลังยืนคุยกันตัวหนูก็ไม่ได้รู้เรื่องว่าเขากำลังทะเลาะกันนะหรือเขาอะไรกันเราก็เดินอ่ะพี่เบียร์บุหรี่เขาให้วางหลังร้าน
อ่ะ ประเด็นประเด็นคือทำไมอยากถามใช่ไหมวะ อ่า
อันนี้ไม่ได้แถค่ะพี่แคนดี้หงไม่ได้แถจริงๆค่ะ
ร้องประเด็นร้อง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอย่าเพิ่งอ่าผมจะถามหน่อยว่าทำไมถึงร้องเพลงเพลงนั้นออกมาอ่ะ
เดี๋ยวสิก็พอพอจังหวะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเพลงนั้นขึ้นมาแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ปกติเราก็จะร้องเพลงอยู่แล้วหรือเราจะเป็นคนที่แบบ อย่างนี้อยู่แล้วอันนี้ก็ผิดโอเคเราร้องเพลงผิดจริงอันนี้ขอโทษพี่ชุดลายจุดพี่มะเหมี่ยวจริงๆค่ะจริงๆวันนี้ตัวหนูอ่ะทักทักแชทส่วนตัวชักเฟซพี่คนนั้นไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับใจจริงอยากติดต่อพี่มะเหมี่ยวอยากโทรคุยอยากได้เบอร์เพื่อที่จะขอโทษเป็นการส่วนตัว เพราะว่าในส่วนนี้เราผิดจริงๆดูเขาออกข่าว Workpoint แล้วเราก็รู้สึกว่าเออการที่เราร้องเพลงไปทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเนาะทำให้เขารู้สึกโกรธรู้สึกไม่ไม่โอเคกับเรา เราก็รู้สึกไม่โอเคค่ะเราก็รู้สึกผิดจริงๆค่ะ
ครับแล้วก็เขาบอกว่า ถ้าสมมติเขาเขาฟ้องขึ้นมาเราจะทำยังไง อ่าสมมติว่าพี่เหมียวฟ้องขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ต้องยอมรับตรงนั้นค่ะ
ครับ ถามได้เลยนะครับตอนนี้ถามได้เลยครับผมผมให้โอกาสทุกคนถามเลยนะ คือคือผมผมได้ยินผมได้ยินน้องเขาร้องเพลงละ อ่าผมผมเข้าใจอารมณ์ณตอนคนนั้นนะ
เอ็น
อ่า คือเข้าใจอารมณ์นะว่าคือตอนนั้นน่ะคือเขาเพิ่งมีประเด็นกันเนาะแล้ว นี่ลูกน้องไปนี่อีกไปทำกิริยาไม่ดีอีกถูกปะ
ใช่
ใช่ไหมอืม
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่า
ใช่อ่านอยู่
เขาบอกว่าเนี่ยเอาปากกามาวงเนื้อเพลงแท้ๆไม่ใช่แบบนี้นะคะอ่าแปลว่าตั้งใจร้องใส่พี่เหมียวใช่ไหมอ่ะเรายอมรับเลยว่าเราร้องยอมรับไหมว่าเราร้อง
อ่า เอาจริงๆนะคะ
ร้องใส่พี่เหมียวไหม
เราไม่ได้ตัวหนูนะตัวหนูอะหนูคิดแค่ว่าหนูไม่ได้ร้องใส่ใครหนูก็ร้องของหนูในจังหวะของหนูที่หนูคิดได้ในตอนนั้นอาจจะเป็นความคิดตื้นๆความคิดสั้นๆที่แบบ เราแค่ไม่อยากในคลิปว่าหนูยังบอกเลยว่าพี่เบียร์เข้ามาหลังร้านก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออดูดบุหรี่ก่อนเพราะเราก็ไม่อยากให้ทะเลาะอะไรกับใครใช่ไหมแต่ด้วยความที่เราเราก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่นของเราอ่ะหนูก็เดินไปเดินมาแบบนี้
อ่าแล้ว เขาบอกว่าถ้าไม่ยอมรับตอนนี้เรายอมรับไหมเรายอมรับอะไรมั่งอ่ะเราอยาก
ยอมรับว่า
เรายอมรับอะไรมั่ง
ไปตรงนั้นจริงร้องเพลงจริงพูดคำว่าป่วยก็ไปหาหมอจริงอันนี้ยอมรับค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
อืม อยาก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 บอกอะไรกับ กลุ่ม กลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เอ่ออันนี้ปะ อยากบอกอะไรกับพี่เหมียวไหมอยากบอกอะไรพี่เหมียวไหม
อยากบอกพี่เหมียวว่าหนูอยากติดต่อพี่เหมียวไปส่วนตัวหรือติดต่อผ่านนุก็ได้ค่ะแล้วก็คอนแทคกันเพื่อที่จะให้หนูไปขอโทษพี่เหมียวส่วนตัว ที่ไหนก็ได้ค่ะไปขอโทษยินดีตอนนี้ยินดีที่จะไปขอโทษค่ะ
อ่ะมีคนบอกว่าวันนั้นร้องเพลงอะไรแบบว่าเขาอยากฟังอีกรอบนึง
ไม่ใช
เขาอยาก ไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วถามถามจริงว่าทำไมถึงทำแบบนั้นลงไปแล้วทำไมเราไม่อยู่ร้านนะตอนนั้น
่ ด้วยความสนุกปากด้วยความที่แบบเออ
แล้วรู้ไหมว่าเขาเกิดเกิดเรื่องดราม่ากันอยู่อะไรเงี้ย
ในตอนนั้นอะไม่
รู้ไหมว่าเขาทะเลาะกันอยู่อะไร
เราไปเห็นพอดีแต่เราอะเราคือเข้าใจไหมว่าในร้านกับหลังร้านมันก็ไม่ได้ไกลเนาะเราก็วิ่งเข้าวิ่งออกเดินไปเดินมา
อืม
ก็เลยแบบร้องเพลงแล้วคือมัน ไม่คิดเป็นคนที่ไม่คิดจริงๆอันนี้ยอมรับค่ะไม่คิด ขอโทษขอโทษจริงๆที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ
อ่า เดี๋ยวไม่ต้องอ่านละเรามาเนี่ยมองกล้องเนี่ยเราว่าเราแบบว่าเราผิดตรงไหนเราทำอะไรที่มันไม่ดีตรงไหน อ่ะ อ่าตอนนั้นตอนนั้นอยากจะรู้ว่าแล้วตอนนั้นคือเห็นเขาทะเลาะกันใช่ไหม
เห็นเขามีปากเสียงกัน
อ่า
เราก็หลุบมาหลังร้านนั่งเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เลยร้องเพลง
อืม
ในส่วนที่ร้องเพลงเราก็ร้องอยู่ตรง
และและคำพูดว่าเออไปป่วยไปหาหมอนี่คือมันพูดก่อนหรือ
พูดก่อนอันนั้นก็คือเป็นประโยคแรกที่เดินเข้าร้านไปแล้วเอาบุหรี่วาง
อ่าแล้วเหมือนเหมือนว่าพี่เหมียวอ่ะเขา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 บอกเขาได้ยินติดหูเลยใช่ไหมว่าคำพูดเนี่ย
ไม่ใช่เขาได้ยินคำคำร้องเพลง
คือในเขาเขาพูดในเขาเขาพูดใน เวิร์กพอยต์ ว่า เอ่อว่าเนี่ยคำพูดเนี่ยคือแบบว่ามันมันได้ยินชัดมากเลยมันยังอยู่ในสมองเขาอยู่เลยใช่ไหม อ่า คือร้องร้องร้องดังมากใช่ครับร้องดังมากคือ
ใช่ค่ะยอมรับว่าร้องเพลงเสียงดังมากแต่
อ่าแล้วอยากอยากอยากคือคือตอนเนี้ยผมรู้เลยว่าทุกคนน่ะ คือ เข้าใจว่ามันมันไม่ยอมรับจากจากใจจริงๆใช่ไหมใช่ไหม หรือยังไง เนี่ยมีใช่ไหมครับคือ ผมว่า ผมว่าคุณต้องแบบว่า พูดจากใจจริงๆอ่าจากใจมองกล้องแล้วพูดจากใจจริงๆว่า
จากใจจริงๆค่ะขอโทษขอโทษพี่เหมียวขอโทษที่ร้องเพลงนั้นออกไป
อ่ะ อ่ะ
อาจจะ เป็นตัวของเองที่ปากดีเกินไปพูดไม่ดีปากไม่ดี
อืม
ปากลั่นออกไปค่ะอันนี้ขอโทษจริงๆค่ะ
ครับ โอเคนะ ผมไม่ผมไม่ผมไม่ขอตัดสินอะไรแต่เรื่องเรื่องงานก็คือตอนนี้พักอยู่นะครับแต่ ผมผมรู้ว่าทุกคนน่ะ ทุกคนตัดสินด้วยของคุณของคุณผู้ชมเองว่าเขาขอโทษจากใจไหมหรือไม่ขอโทษจากใจ ทุกคนจะดูออกนะครับ อ่าผมไม่ได้ผมไม่ได้บังคับมาขอโทษนะแต่เขาสำสำนึกผิดว่าเขาอยากขอโทษกับ ทุกคนเนาะ ก็อันนี้ผมว่าทุกคนดูออก ใช่ครับผมผมรู้ว่าทุกคนดูออกเนาะ คืออยาก คือ เอาไงเดียบทุกคนเอาไงผมผมผมว่าว่างั้นเนาะ เดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องที่ อยากเขาเรียกไงนะ เรื่องพี่เหมียวอ่ะเดี๋ยวผมจะติดต่อเขาไปเองหรือจะคือพยายามติดต่อเขาอยู่เดี๋ยวผมไปขอโทษตัวเขาเองด้วย ครับ ลูกน้อง อ่าเขาถามว่ายังยังคุยกับเจ๊เบียร์อยู่ไหมยังแบบว่ายังจะคบ ยังคุยกันติดต่อกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะก็ตั้งแต่วันที่มีปัญหาก็คือไม่ได้คุยกันเลย
มีไหมมีมีเบอร์พี่เหมียวไหมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ผมจะได้โฟนอินถาม ว่าเขาสะดวกวันไหน เนาะ ใครป่วยกันเนี่ย คือคือใครมีเบอร์พี่เหมียวเนาะส่งมาให้ผมได้นะ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปเองแล้วผมจะไปขอโทษด้วยตัวผมเองครับ เนาะใคร คือ อ่าเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าพี่เหมียวเขาจะฟ้องไหมใช่ไหมผมก็แต่ผมไม่ดูเมื่อวานผมไปดูนะครับว่า คือเขาอยากให้มามาหาเขาจริงๆอ่ะคืออยากให้อยากให้ไปด้วยขอโทษด้วยตัวเองจริงๆเออเรื่องคดีเขาว่าเขาจะเอายังไง ครับผมขอบคุณครับ เรื่องคดีว่าจะเอาไงก็ค่อยว่ากันเนาะ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมไปหาเขาเองเลย เออ แล้วเขาถามว่าทำไมไม่ถึงห้าม
บอกแล้วถ้าในคลิปหนูจะมีประโยคนึงที่หนูพูดว่าพี่เบียร์มาหลังร้านก่อน
อ่ะ
อันนี้คือหนูบอกเขาแล้วค่ะ อันนี้ขอโทษจริงๆขอโทษจากใจค่ะ ที่ไปอยู่ในจุดจุดนั้นที่ร้องเพลงที่ปากดีออกไปขอโทษจริงๆค่ะ
ตอนตอน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวผมไปติดต่อเขาเองเนาะผมรู้ว่าตอนเนี้ยทุกคน เริ่มเข้าใจในในมุมของเขานิดนึงนะ ผมเข้าใจนะ แต่ ผมต้องคือบทสรุปคือยังไงก็ผมก็ต้องไปติดต่อเขาติดต่อเขาเอง ติดต่อกับพี่เหมียวเขาเอง ครับ ก็นะฮะตอนนี้
ถ้าสมมติใครมีเบอร์พี่เหมียวหรือช่องทางการติดต่อพี่เหมียวช่องไหนให้นุ คอนแทคได้ค่ะหนูยินดีที่จะไปขอโทษพี่เหมียวด้วยตัวหนูเองเหมือนกันขอโทษจริงๆ
อ่าอยากฝากข้อคิดอะไรกับเรื่องนี้ไหม
อยู่ร้านค่ะขายของ
อยากฝากอยากฝากข้อคิดไหม
ไม่
อืม
ก็คือ ไม่ไม่ไม่สนุกปากเกินตัว
ต่อไปนี้เราจะทำตัวยังไงต่อไปนะเราอยากเราเราจะเปลี่ยนตัวใหม่หรือไม่
ก็จะทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
อืมขายของก็คือขายของอยู่ที่ร้านไปห้องน้ำไปไหนคือมันทำให้รู้สึกว่าเออคนคนหนึ่งมันมีอิทธิพลกับเราเนาะ เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
เราเราทำตัวเราเองเราปากไวเราปากสนุกเราคิดว่าเราเล่นกับเขาแต่กับคนอื่นคนอื่นๆเขาไม่คิดว่าเขาเล่นกับเราเขารู้สึกเขาไม่โอเคเขาเขาเขาสะเทือนใจกับคำพูดแบบนี้ กับคนคนเนี้ยก็ขอโทษค่ะขอโทษพี่เหมียว ขอโทษทุกๆคนที่รู้สึกไม่ด
ครับ
ี
ครับ อืมแล้วขอโทษตลาดไหมขอโทษตลาดด้วยไหมว่า ทำให้
ขอโทษตลาดที่ทำให้เรื่อง
อืม
มันลามมาถึงร้านเฮียนุกุ้งถังด้วย
อืม ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ ผมก็ต้องต้องไปต้องไปบอกเออใครมีเบอร์พี่เหมียวก็เดี๋ยวผมไปติดต่อด้วยตัวเองผมเองเนาะ คือเคยเคยรู้จักเจ๊เบียร์มาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
อืม
เรารู้จักเพราะหนึ่งคือหนูเป็นคนที่ กับแม่ค้าหรือกับใครหนูจะเป็นคนที่คุยง่ายสนิทกับคนง่ายเราไม่ทันได้รู้ว่าเออมันเป็นมายังไง
อืม
เราคบกันกับเขาแค่ผิวเผินแบบฟีลว่าเจอกันอาสวัสดี กินด้วยกันนู่นนี่นั่นเจอกันคือกินกันได้ แต่คือมันมันไม่รู้ไม่ไม่คิดว่าผลกระทบมันจะมาเยอะขนาดนี้
ครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่า คือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเนาะ มันไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น นะครับ ครับ ก็ ก็ผมก็กราบขอโทษแทนลูกน้องผมด้วยเนาะกราบขอโทษแทนลูกน้องผมด้วยที่ทำกิริยา วาจาไม่ดีออกไปนะครับ ก็แล้วก็ขอโทษตลาดที่ เอ่อทำให้เกิดเรื่องราวเนาะ คือต่อคือต่อไปเนี่ยผมจะจะเข้มงวดแล้วก็จะพยายาม พยายามให้มันดีที่สุดนะครับ เออจะพยายามสั่งสั่งสอนลูกน้องคุมลูกน้องให้ได้ จะได้ ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็ขอโทษขอโทษจริงๆครับขอโทษจากใจจริงๆนะ ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ ใช่ครับอ่ะ ก่อนจะไลฟ์สดเนาะก่อนจะก่อนจะลงไลฟ์ละผมจะลงไลฟ์ละ อยาก ฝากอะไรกับพี่เหมียวอีกทีหนึ่ง
อยากบอกพี่เหมียวว่าหนูทัก inbox หาพี่เหมียวแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเห็น inbox หนูหรือยังไงหนูอยากติดต่อพี่เหมียวค่ะ หนูอยากคุย หนูอยากขอโทษ หนูอยากปรับความเข้าใจว่าเออหนูผิดจริง หนูขอโทษนะคะ อยากคุยกับพี่เหมียวเป็นการส่วนตัว โดยที่มีนุไปด้วย มีนุเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของร้านไปด้วยพาหนูไป เพื่อไปหาพี่เหมียว นัดนัดเจอกันที่ไหนก็ได้ค่ะ ยินดีที่จะไปค่ะ ยินดีที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง คืออยากเจอพี่เหมียวอย่างวันนี้หนูก็ทักแอดมินไปว่า หนูอยากติดต่อพี่เหมียว หนูอยากขอโทษ หนูอยากคุยกับเขา เพราะเมื่อคืนนี้ที่ดูพี่เบียร์ไลฟ์สด อ่าไม่ใช่สิออกรายการ Workpoint อ่ะ หนูก็รับรู้ได้ว่าพี่เหมียวไม่โอเคที่หนูร้องเพลง เพราะเขาบอกว่าเสียงเพลงนั้นมันยังยังติดอยู่กับตัวเขาอยู่กับในในความคิดเขาความรู้สึกเขา หนูก็เลยตัดสินใจว่าเออหนูต้องขอโทษ หนูอยากติดต่อพี่เหมียว แต่วันนี้หนูทักไปพี่เหมียวยังไม่ได้เปิดอ่านหรือยังไม่ได้แบบ ไม่ได้กดยอมรับข้อความหนู หนูก็อยากอยากอยากติดต่อพี่เหมียวอะค่ะ
อ่าครับผมก็ ตอนนี้ผมกำลังอ่านคอมเมนต์นะ ครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่จะไปขอโทษพี่เหมียวเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าครับผมก็ ครับ คนที่เข้ามาใหม่ดูย้อนหลังได้เลยนะครับว่า ตอนนี้ก็ คนเยอะละ คือมีอะไรถามถามได้อีกนะถามน้องได้อีกว่า คือผมจะได้ตอบ รู้สึกความรับ ครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะคือผมอ่ะก็อยาก คือตอนนี้ก็คือพักงานไปก่อนเนาะแต่ก็ถามว่าถ้าเรื่องมันจบแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอาไงผมเป็นคนที่แบบว่า อยากช่วยเหลือคนครับเพราะว่า คือเขาตกงานอะเนาะ ครับผมว่าประเด็นน่ะประเด็นน่ะมันก็ประเด็นที่เรื่องเจ๊เบียร์เรื่องหนึ่งเนาะที่ คือเราที่เราชมไปแล้วผมไม่อยากพูดถึง เรื่องของเจ๊เบียร์เนาะผมอยากพูดถึงร้านของผม ก็เลยและทำให้เขาอะฟิลขาดอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ลูกน้องผมอะไปพูดไม่ดีกับลูกค้า อ่ะแล้วแล้วเขาไม่ยอมอยู่ร้านด้วยเนี่ยผมไม่บอกว่าทำไมไม่อยู่ร้านแล้วไปยุ่งอะไรกับเขาเออ แล้วมันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วใครอ่ะผมเป็นคน ผมเป็นคนต้องรับผิดชอบ ถูกไหม โอเคนั้นผมขอ โอเคนั้นก็จบเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยติดฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับผมผมเจอเรื่องไม่ดีมา มันทั้งวันเลยครับผมพอดี ยายผมก็เพิ่งเสียเนาะวันเดียวใกล้ๆวันเดียวกันเลย ครับก็อยากให้ทุกคนเนาะก็ ให้อภัยน้องเขาอาจจะแบบว่า คือเรื่องเขาจะทำงานต่อไม่ทำงานต่อน่าเดี๋ยวผมขอคุยอีกรอบนึงแต่ตอนนี้คือ อาจจะยาวๆเลยอ่ะอาจจะยาวๆเลยอ่ะ คือตอนนี้คืออย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอันนี้เลย
ถ้าใครมีเบอร์พี่เหมียวส่งมาให้ใน inbox เพจเฮียนุได้เลยนะคะ
โอเค คือผมรอผมอะ ผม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 จะตามใจทุกคนเลยว่าจะเอายังไงจะจะให้ทำต่อหรือไม่ให้ทำต่อ แล้วแต่ทุกคนเลยครับแต่ตอนนี้คือพักก่อน ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ให้เป็นกำลังใจผมเนาะ ฝาก กดติดตามกด กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเจอเรื่องร้ายมากๆวัน ที่สองสามวันนี้ยายก็เสียแล้วก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แวะมาได้เลยครับ
ป้าป้าป้ามา ป้ามาดู
อ่ะโอเค
อย่าลืมเบอร์พี่เหมียวนะคะส่งมาให้หนูด้วย
โอเคนั้นพี่แค่นี้แหละ
โอเค
ไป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  งั้นก็ขอให้น้องไปก่อนเนาะโอเค อ่า ตอนนี้ผมขอไลฟ์อีกสักห้านาทีเนาะเดี๋ยวผมลงละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อ่า คือใครอยากให้น้องทำงานต่อไหมครับน้องผมเดี๋ยวผมค่อยค่อยว่ากันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตาม ใช่ครับไม่ตอนนี้ลูกน้อง ลูกน้องไม่เห็นมีใครปกป้องลูกน้องผมเลยถูกไหมมีตัวผมคนเดียว ที่ ที่ดูแล ที่ดูแลอยู่คนเดียวผมรักผมรักผมรักลูกน้องผมทุกคน แล้ว ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ผมต้องรับผิดชอบไม่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ครับขอบคุณมากครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามผมต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันในนามชื่อผมเนาะ ทุกคนว่ายังไงผมว่าเลยนะว่าคืออยากให้น้องทำงานต่อไม่ให้น้องทำงานต่อบอกผมได้เลย ผมจะได้ คือตอนเนี้ยคือเขาเพิ่งตกงานมาจริงๆเขาเพิ่งช่วงโควิด ขอบคุณมากครับ แต่เขาน่าจะสำนึกจริงๆแล้วเขาเขาน่าจะโดนจริงๆอ่ะเดี๋ยวติดเดี๋ยวจะได้ติดต่อคุณเหมียวเหมียวด้วยว่า ครับ ผมเข้าใจน้องมันพลาดอ่ะน้องน้องเหมือนแบบว่า คือ ผมรู้นะผมรู้ใจเขาเลยว่า พี่เบียร์เจ๊เบียร์เนี่ยเจ๊เบียร์เป็นคนดัง เป็นคนดังในโลกโซเชียลมานานละ นะครับแล้วลูกน้องผมอ่ะ ก็พูดตรงๆว่าอยากเกาะเขาอ่ะอยากเกาะเขาดังบ้างอ่ะ อ่า แล้วทีเนี้ย ทะลึ่งไงครับ ทะลึ่งไปเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วยิ่งแบบว่า ยิ่งทำให้แบบพูดพูดออกไปอีกอ่ะเออ อันเนี้ยผมเข้าใจนะ อาจต้องยอมรับเลยว่าลูกน้องผมก็อยากจะดังมั่ง แต่ ผมเลยถามว่าอยากในดังเรื่องที่ดีหรืออยากในทางดังเรื่องที่ไม่ดีเนาะทุกคนตัดสินใจได้เองโตกันแล้ว คือถ้าดังในเรื่องที่ดีเออ คุณทำมาหากินเป็นยังไงคุณเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเนี้ยมันดังเรื่องที่มันมันมันเสีย ใช่ครับดังดังเรื่องเสียแล้วก็เลยเกิดภาพโพสที่มันไม่ดีแล้วมันบังเอิญเป็นร้านผมถ้าเป็นร้าน ถ้าเป็นร้านของมันเองอะผมจะผมจะไม่ยุ่งเลย อืม ครับผมก็ ผมเข้าผมเข้าใจคนคนที่นี่เลยนะคนที่โดนเลยนะ คือถ้าเป็นเราเป็นตัวเราเองอะแล้ว คือเจ๊เบียร์นี่จะตัดเจ๊เบียร์ไปทิ้งนะสมมุติว่ามีคนมาร้องเพลงด่าผมเนี่ยทำไมเราจะไม่รู้ว่าใครมาร้องเพลงแล้วบอกให้ผมไปหาหมอเนี่ยเออแล้วผม แล้วกูไม่ได้ป่วยกูต้องไปหาหมอเหรออะไรเงี้ยเออเข้าใจเลยว่า คือเขาโมโหหิวเดี๋ยวที่ที่เขาบอกนะเขาโมโหหิวแล้วกูไม่ได้ป่วยกูต้องไปเหรออะไรเงี้ยเออ อืม ครับผม นะฮะ เข้าใจครับผมก็ อย่างที่ผมบอกเนาะ คือมันมันต้อง ก็ อ่ะแล้วผมจะลงแล้วนะ น่าผมจะพาพาไปทำบุญแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมบอกบุญก่อนนะวันมกราเดือนหน้าผมจะบวชละ ผมบอกบุญก่อน ผมจะบวชละผมไม่อยาก ผมจะบวชละ ก็ จะไม่เห็นผมอีกสักพักหนึ่ง มีเต้นด้วยเหรอ ตอนนี้ผมเพิ่งผมถอดแมสไม่ได้ผมเพิ่งไปฉีดหน้ามาครับผม ตอนนี้เพิ่งไปฉีดหน้าหน้าบวมมาก ครับเดี๋ยวผมจะบวชแล้วผมจะบอกในในเพจอีกทีเนาะใครว่างใครสะดวกมาได้เลยนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับก็จะบวชเดือนมกราแล้วครับเดือนหน้าแล้วปีใหม่ โอเคครับนั้น ผมจะลงไลฟ์แล้วเนาะ บวชวัดไหนบวชวัดอ่า อยู่อยู่บ้านบึงครับผมบวชที่บ้านบึงเนาะ อ่ะ ก็อยากให้ทุกคน ให้อภัยน้องด้วยนะครับให้อภัยน้องด้วยแล้วก็ เขามาขอโทษละอยากเห็นหน้าเห็นตาก็เลยเชิญเจ้าตัวมาละ เชิญเจ้าตัวมาละจะให้เขาอธิบายว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝากฝากกดติดตามฝากกดไลค์ในเพจด้วยนะครับ <laughs> เออเดี๋ยวน้องไม่นะฮะนั้นนั้นผมไปก่อนเนาะผมไปทำธุระก่อนเดี๋ยวผม พรุ่งพรุ่งนี้หวยออกไหม <laughs> โอเคนั้นไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมากครับเจอกันนะเจอกันอาจจะไลฟ์สดบ่อยๆก็ได้ถ้ามีคนดูเยอะขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณครับ โอเคครับ